เข่าเนี่ยถ้าเรายกเลย นะคะใช้แรงเยอะแต่ถ้าเราตั้งเข่าเนี่ยนะคะมันจะช่วย save นะคะอ่าเราก็เอาตรงเนี้ยใส่ใส่ห่วงสองขาไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ นะคะหรือบางทีเราอาจจะพับมันยาวไปเราใช้วิธีพับอย่างนี้ก็ได้ นะคะ อันนี้ยก ถ้าเรายกสบายสบายจะไม่เกิดประโยชน์แต่ถ้าเราตึงมากไปจากเสร็จให้มันตึงนิดหน่อยนะคะแล้วปลายเท้ากระดก แล้ว หายใจเข้าเรายกศีรษะขึ้นมาครั้งที่หนึ่ง พอลมหายใจออกเหยียดขานะคะใครใครมีนาฬิกาช่วยจับเวลานิดหนึ่งนะคะว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ครั้งที่สองเราคลายขาไปนะคะหายใจเข้าลึก หายใจออกยก นะคะอ่าเรายกสองครั้งแล้วเราเอาเชือกออกวางไว้มุมขวาของเรานะคะ กอดเข่าชิดอกเพื่อเอาหน้าขาเนี่ยกดในช่องท้องปลายเท้ากระดก มือประสานอย่าอย่าต่ำมากถ้าเราต่ำมากเนี่ยมันจะยืดมากเกินไปให้ใต้เข่าประมาณนี้หายใจเข้าก่อนค่ะ แล้วผ่อนลมหายใจออกนะคะให้เราใกล้กับคิ้วข้างซ้ายของเรา จากนั้นค่ะเอามือขวานะคะบิดเข่า บิดเข่าไป ถ้าใครได้อีกยืดเท้าไป มือข้างนี้นะคะงอศอกได้ถ้าพื้นที่แคบ นะคะหันหน้าไปทางตรงกันข้ามวาดเท้าขึ้นมาค่ะ นะคะวาดเท้าขึ้นมานะคะท่านี้เรียกว่าท่า half baby pose อาจจะทำยากนิดนึงแล้วยืดขาไปเท่าที่ได้ นะคะอาจจะผู้ฝึกอาจจะต้องค้างท่ากลับมานะคะตั้งเข่าข้างนี้ค่ะและบิด บิดช้าๆอาจจะบิดแค่นี้ก็ได้ ใครยืดได้เยอะอาจจะให้ปลายเท้าไปทางศีรษะนี่เลย การกอดเข่าข้างนี้ข้างนี้จะตึงมากนะคะอย่าฝืนนะคะถ้ามันตึงมากเรากอดนิดนึงแต่ถ้าเราพอยืดได้เรายก แล้วเราพัก ขยับข้อสะโพกหนึ่ง สอง สามนะคะตั้งขาขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ เอามือบริหารข้อเท้าก่อนนะคะหนึ่ง สองสามนะคะอาจจะฝึกจริงสักห้าครั้ง นะคะแล้วก็มาข้อสะโพกวาดวงกลม นะคะวาดไปแล้วก็วาดกลับห้าครั้งโดยประมาณ นะคะกลับมาเขาเรียกท่าเลขสี่หรือท่านั่งไขว่ห้างแบบผู้ชาย นะคะเอามือสอดใต้นี้ แล้วก็ยกขาข้างนี้บางทีถ้ายกเนี่ยมันอาจจะตึงนะคะเราอาจจะกลับมาใช้เชือกอีกครั้งหนึ่ง นะคะเพื่อยืด ยืดข้อพับใต้นี้นะคะแล้วก็ศีรษะยก ไขว่ห้างเปลี่ยนเป็นไขว่ห้างแบบผู้หญิง เวลาไขว่ห้างไปเราจับปลายเน้นตัวให้เป็นเส้นตรง นะคะมือประสานที่ท้ายทอย หายใจเข้าลึกหายใจออกบิด บิดทางนี้นะคะหันไปอาจจะอยู่สักสองสามรอบหายใจ หายใจเข้ากลับมาขายังอยู่ข้างเดิมหายใจออกบิด นะคะอาจากนั้นเราเป็นท่าชันเข่าแล้วเราบิดอีกข้างหนึ่ง สลับข้าง นะคะเราเรากลับมาค่ะนะคะกลับมานะคะ อ่าให้เรา ชันเข่าอย่างนี้ค่ะแล้วก็สะบัด ขยับอันนี้ให้ข้อต่อเอวทำงาน ไปอ่าน่องขนานกับพื้นและเหยียดขาขวา ศอกซ้ายแตะ สลับ นะคะประมาณสักห้าหรือสิบชุดโดยประมาณ นะคะแล้วก่อนจบให้เราคลายหลังเรานิดหนึ่งในท่าสะพาน หายใจเข้าดันสะโพกขึ้น นะคะ หายใจออกประมาณสักห้าครั้ง จากนั้นให้เราผ่อนคลายร่างกาย นะคะหายใจลึกยาว อย่างน้อยๆอยู่ในท่านี้ประมาณสักสิบสองรอบหายใจแล้วเราถึงทำอีกข้างหนึ่งนะคะ อ่า มีคำถามอะไรไหมคะไม่มีเชิญลงที่เสื่อเลยค่ะลูกช้า